แม้ว่าคุณพิธาจะรอดจากคดีถือหุ้น ไอ ที วี นะคะ แต่ว่าพอมาในวันนี้เกี่ยวกับการนำเสนอนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในท้ายที่สุดก็ไม่รอดนะคะทุกคน และงานนี้ก็อาจจะลามไปถึงการยุบพรรคก้าวไกลได้เลยทีเดียว โดยวันนี้ค่ะองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยนะคะ กรณีที่ทางนายธีรยุทธสุวรรณเกษรซึ่งเป็นอดีตทนายความของพุทธอิสระเนี่ยเขาขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า นะคะ ว่าการกระทำของคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลในขณะนั้นในฐานะผู้ถูกร้องที่หนึ่งแล้วก็พรรคก้าวไกลในฐานะผู้ถูกร้องที่สองเสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งแล้วก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ ทางก้าวไกล ในฐานะผู้ถูกร้องเนี่ยนะคะก็แจ้งว่า ทางคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลและคุณพิธาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเนี่ยจะไม่ไปรับฟังคำวินิจฉัยที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะเนื่องจากต้องปฏิบัติหน้าที่ที่สภาโดยเปิดห้องวอร์รูมที่รัฐสภาเพื่อให้สสก้าวไกลเนี่ยฟังคำวินิจฉัยไปพร้อมๆกันซึ่งผลการวินิจฉัยก็ปรากฏนะคะว่าอันนี้แอนเอาจาก The Better ที่เขาสรุปมาไว้แล้วนะคะ ประเด็นแรกก็คือ การนำเอามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ออกจากหมวดความผิดในเรื่องความมั่นคง ตรงนี้ศาลมองว่าเป็นความมุ่งหมายแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากชาติไทย ประเด็นถัดมาค่ะการเสนอให้สิทธิโต้แย้งข้อเท็จจริงการติชมโดยสุจริตไม่มีความผิดอาจนำไปสู่ผู้กระทำผิดเนี่ยใช้เป็นข้ออ้างว่าเข้าใจสุจริตซึ่งย่อมทำให้ศาลต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงย่อมต้องพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงถ้อยคำก็จะเผยแพร่ไปสู่สาธารณะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขัดกับรัฐธรรมนูญที่สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นที่เคารพสักการะ ประเด็นถัดมาค่ะ การเสนอให้สำนักพระราชวังเนี่ยเป็นผู้ร้องและเป็นคดีที่ยอมความได้ ตรงนี้ศาลมองว่าจะทำให้กลายเป็นความผิดส่วนพระองค์ไม่ใช่ความผิดของรัฐทั้งที่เป็นเรื่องกระทบจิตใจปวงชนชาวไทย และแม้นโยบายที่เสนอกับกกตเนี่ย จะไม่ได้ให้รายละเอียดนะคะว่าจะแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างไร แต่ศาลถือเอาข้อมูลตามเว็บไซต์ของพรรคก้าวไกลจนถึงปัจจุบันนะคะ ที่อ้างร่างเก่าที่เสนอต่อสภาเอาไว้เมื่อเดือนมีนาคมเมื่อปี หกสี่ ซึ่งศาลเนี่ยนำมาพิจารณาในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งแสดงเจตนาลดทอนการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านกระบวนการนิติบัญญัติ อีกทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์ ดำรงอยู่เหนือการเมืองและเป็นกลางทางการเมือง การที่มีพรรคการเมืองใช้นโยบายที่ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์สูญเสียความเป็นกลางทางการเมือง ส่งผลให้นี่คำนี้ ถ้าใครได้ดูคลิปแอนก่อนหน้านี้นะคะ ในคดีก่อนๆที่ ทางกรุงเทพธุรกิจเนี่ย <coughs> เขาได้ทำบทความไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กรณียุบพรรคไทยรักษาชาติ หรือว่ากรณีเกี่ยวข้องกับการนำเสนอปฏิรูปสถาบันสิบข้อนะคะ นั่นก็คือคำว่า ส่งผลให้อาจเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย อืม รัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบสี่ จำกัดการใช้สิทธิเสรีภาพ ต้องไม่กระทบต่อความมั่นคง อ่า มันเหมือนกับว่าเรา เรามีสิทธิเสรีภาพ แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย เช่นกันค่ะ การที่ คือเขาอาจจะมองว่าเนี่ยการเสนอแก้ไขหรือใดๆเนี่ย มันคือสิทธิเสรีภาพ แต่ ต้องไม่กระทบต่อความมั่นคง ความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดี เมื่อดูความเคลื่อนไหวที่มีทั้งการชุมนุมคือศาลไล่เลียงมาเลยนะคะ กับกิจกรรมยืนหยุดขังหรืออะไรใดๆที่เขาจะจัดจัดกันมาเนี่ย แล้วก็มีทั้งคนในคณะก้าวหน้าหรือสสพรรคก้าวไกลอะไรก็มีการไปร่วมกิจกรรมคือศาลท่านประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ นำมาสู่ว่าทั้งการชุมนุมการแสดงความคิดเห็นแล้วก็การเสนอกฎหมาย จึง มีวินิจฉัยนะคะว่า ให้เลิกการกระทำนั้นเพราะ เข้าข่ายล้มล้างการปกครองค่ะ ศาลวินิจฉัยให้ยกเลิกและ ไม่ให้แก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วยวิธีการที่ไม่ชอบด้วยกระบวนการนิติบัญญัติ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยอ่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่า เรียกว่าเป็น after shock ได้เลย after shock หลังจากนี้จะมีอะไรตามมาซึ่ง อย่างที่เราได้เคยคุยคุยกันว่า ถ้าศาลสั่งให้หยุดการกระทำและมองว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยคือการล้มล้างการปกครองนี่คือดาบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวดาบสองดาบสามดาบอื่นๆจะตามมาเหมือนที่มีหลายคนมองไว้ว่าอ่ะเรื่องของการยุบพรรคเดี๋ยวจะตามมามาตรฐานทางจริยธรรมเดี๋ยวก็จะตามมาเช่นกันใครจะโดนยื่นร้องอะไรยังไงบ้างนักร้องเราแม้ว่าจะขาดพี่ศรีไป แต่ยังเหลือพี่สนนะคะ พี่เรืองก็ไม่รู้ว่าจะมาไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอดูกัน